เกิดมาวันแรกนะครับนี่เราเจอเลยครับทุกคนนี่น้องกวางแล้วก็จะมีดอกอะไรสักอย่างสีม่วงๆนะครับเนี่ยเดินไปไกลๆไปขอบ map นะครับแล้วก็เดินหาถ่านเป็นไงกบหิวมาแล้วทุกคนกบหิวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออกบหิวตีกบหิว เอาละครับทุกคนรอบนี้นะครับอัปเดตมาใหม่เขาบอกว่าเราสามารถเอากวางเนี่ยมาเป็นพวกของเราได้นะเออบอกเลยว่าสุดเจ๋งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามันจะโหดกันขนาดไหนนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราจะใช้คลาสนะครับแม่มดนะครับขั้นสามนี่ตอนนี้นะครับผมไปเล่นมาตอนนี้นะครับคลาสแม่มดเป็นขั้นสามเลยนะกว่าจะขึ้นขั้นสามได้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรนานเลยนะครับแล้วบอกเลยว่ามันจะโหดขึ้นมากนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับใครที่อยากจะได้เพชรนะครับมาซื้ออาชีพใหม่ๆพวกนี้นะครับหรืออาชีพนี้หรืออาชีพนี้หรืออาชีพไหนๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเกมนี้มันฟาร์มเพชรยากซะเหลือเกินใช่ไหมครับทุกคนก็สามารถเข้าไปดูรหัสไก่นะครับได้ที่ Choya Shop ได้เลยนะครับลิงก์อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับหรือกดที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับมีตั้งแต่หนึ่งร้อย สองร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน เพชรนะครับเนาะราคาย่อมเยานะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ Choya Shop ร้านของพี่เองนะครับน้องๆไม่โกงแน่นอนโอเคครับทุกคนเกิดมาวันแรกนะครับนี่เราเจอเลยครับทุกคนนี่น้องกวางนอนอยู่ตรงนี้เลยดูดิเห็นปะน้องกวางนอนเจ็บมานะครับเหมือนน้องนะครับไปสู้กับอะไรมาสักอย่างนะครับนี่มีรอยเท้าด้วยทุกคนเนี่ยสีม่วงๆเนี่ยเห็นไหมมีรอยแบบเนี่ยเห็นไหมรอยต่อสู้กันนะครับเป็นรอยข่วนรอยแบบอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะมีดอกอะไรสักอย่างสีม่วงๆนะครับเนี่ยอันนี้ไม่รู้เป็นดอกอะไรเป็นผลไม้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยกินไม่ได้เลยทุกคนเนี่ยเก็บใส่กระเป๋าได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็มีน้องกวางนะครับนอนเจ็บอยู่ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราต้องไปหา bandage นะครับทุกคนหา bandage นะครับมาซ่อมน้อง <laughs> มาซ่อมน้องว่างั้นต้องบอกว่าเอา bandage มารักษาน้องนะครับไม่ใช่มาซ่อมนะครับทุกคนพูดผิดเอา bandage มารักษาน้องนะครับสองส่วนนะครับก็จะมีส่วนเข่านะครับแล้วก็จะมีส่วนขานะครับใช้ทั้งหมดสองอันนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปใส่แคมป์ไฟก่อนนะครับใส่แคมป์ไฟแล้วก็ไปหา bandage มาช่วยน้องกันเริ่มต้นมานะครับเราต้องเดินหานี่มันจะมีถ่านหนึ่งอันแน่นอนเลยนะครับทุกครั้งเลยนะครับอันนี้ผมไปลองมาแล้วนะครับทุกครั้งเลยนะครับมันจะมีถ่านให้หนึ่งก้อนตลอดนะครับเราก็สามารถเก็บแล้วก็มาใส่ได้เลยแบบนี้นะครับเห็นไหมเออมันจะได้แบบไม่ต้องไปตัดต้นไม้เยอะนะทุกคนใส่หนึ่งก้อนเสร็จแล้วนะครับให้เราไปตัดต้นไม้แล้วก็มาใส่มันก็จะอัพเป็นเลเวลสองเลยนะครับเนาะไม่ต้องไปเสียเวลามากแล้วก็มาใส่นะครับแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็อัพเป็นเวลสองนะครับพออัพเป็นเวลสองเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับไปหาถ่านมาเหมือนเดิมนะทุกคนไปเดินหาถ่านขอบขอบ map นะครับเนี่ยเดินไปไกลๆเลยทุกคนเดินไปไกลๆไปขอบขอบ map นะครับแล้วก็เดินหาถ่านมันก็จะมีถ่านให้นะนู่นไงถ่านก้อนแรกมาแล้วนี่ครับถ่านก้อนที่หนึ่งเราก็เดินหาไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะเจอเองถ่านมันหาไม่ยากนะครับตามถังขยงถังขยะอะไรอย่างนี้โหนี่ไงอีกหนึ่งก้อนนี่เก็บไปเลยนะครับเปิดกล่องด้วยนี่เห็นไหมได้มาสามอันแล้วทุกคนเดินหาไปอีกครับเรื่อยๆไม่ต้องรีบเพราะว่าในคืนแรกเนี่ยมันไม่มีตัวอะไรมาทำร้ายเรานะทุกคนคืนแรกนี่คือแบบสบายๆชิวๆเนี่ยอีกหนึ่งก้อนเห็นไหมได้สี่แล้วทุกคนได้ถ่านมาสามก้อนแล้วก็ได้ถังน้ำมันมาหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งถังนะครับอ่ะโอเคนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาใส่นะทุกคนมันก็จะอัพไปประมาณเป็นเวลสามเวลสี่เลยนะอ่ะเวลสามเห็นไหมพอเวลสามปุ๊บเราก็เหมือนเดิมนะทุกคนเดินไปหาขอบ map ครับ map ก่อนเลยวันแรกนะครับเราเน้นหาเท้ากระต่ายก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเนาะหาถ่านเท้ากระต่ายแล้วก็หนังเอ่อหนังหมาป่าครับอ่ะประมาณนี้นะครับเพราะว่า เพราะว่าเราต้องใช้เท้ากระต่ายกับหนังหมาป่าเนี่ยเอามาแลกของในวันที่สองนะครับหนังหมาป่าก็หาได้ง่ายๆครับเนี่ย เรามาช่วยเด็กนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหมได้หนังหมาป่ามาเพียบเลยนะครับพอได้เท้ากระต่ายกับหนังหมาป่ามาเรียบร้อยใช่ไหมเราก็เอามาแลกครับทุกคนนี่ตรงนี้เลยเท้ากระต่ายก่อนเลยอันแรกเอาเป็น เอาเป็นกูแซกนะครับผมมา แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็นขวาน อ่ะประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นไหม เราก็จะได้แบบใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นต่อไปนะครับภารกิจต่อไปของเราเลยครับก็เหมือนเดิมนะฮะพอเราได้ขวานกับถุงใหม่มาแล้วใช่ไหมทุกคนต่อไปนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือหาถ่านนะทุกคน หาถ่านมาใส่นะครับมาใส่ไฟให้มันเป็นแบบเลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกก็ว่าไปเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องตามหานะครับมันก็คือ bandage bandage เนี่ยส่วนมากที่ผมเจอนะส่วนมากจะไปเจออยู่แบบแถวๆแบบขอบ map ทุกคนเข้าใจไหมต้องไปหาขอบขอบ map นะครับเราเลยต้องใส่ถ่านใส่ไฟนะครับให้เป็นเลเวลห้าเลเวลหกหรือวิธีหาง่ายๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเปิดกล่องนะฮะเปิดกล่องนี้ก็ดวงนะทุกคนบางทีก็เจอง่ายบางทีก็ไม่เจอเลยก็อันนี้ก็แล้วแต่ว่าแบบเออจะเราเราจะดวงดีหรือไม่ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยเดินเดินนะเดินๆอย่างเงี้ยก็เจอนะครับทุกคนแล้วแต่ว่าใครจะดวงดีนะครับแต่ว่าผมขอหา bandage แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคนอีกอย่างหนึ่งนี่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 เห็นไหมเห็นไหมนี่ เนี่ย ในนี้มันมีปีศาจอยู่ทุกคนเห็นได้ยินเสียงปะ เนี่ย เราเข้าไม่ได้นะทุกคน เนี่ยมีเสียงอยู่ข้างในเนี่ย เรายังเข้าไม่ได้นะทุกคนแต่ว่ามันมีปีศาจอยู่ข้างในแบบแบบแน่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าน่าจะมา patch หน้า patch หน้าเราอาจจะเจอกับปีศาจตัวใหม่นะทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งแจ๋วโอเคตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ถ่านมาประมาณแปดก้อนเดี๋ยวก็ไปใส่ก่อนแล้วกันคิดว่าน่าจะได้ประมาณเวลสี่เวลห้าเดี๋ยวเราจะไปเดินตามขอบ map คิดว่าน่าจะได้ถ่านมาเพิ่มหรือไม่ก็อาจจะเจอกับ bandage ไปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto หรือเกมแนว เอ เอฟ เค และไม่มีเวลาว่างในการปล่อย bot วันนี้ผมจะมาแนะนำ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะครับฟาร์มได้ง่ายมากยิ่งขึ้นและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ก็เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดคอมเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือไม่อยากเปิดทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองแบตเปลืองค่าเน็ตเปลืองค่าไฟ UgPhone จะช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone ก็ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจะได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะครับหรือใส่โค้ดโชยะก็จะได้ส่วนลดพิเศษด้วยเช่นกันเฮ้ยโอเคเราเจออันแรกแล้วครับนี่ bandage อันแรกของเรา โอเคขาดอีกหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวเราต้องไปหาอีกหนึ่งอันเพื่อเอาไปช่วยน้องกวางนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหาอีกหนึ่งอันกันต่อเฮ้ยโอเคเราเจออันที่สองแล้วครับเจอเป็น med kit เลยทุกคนนี่มาเรียบร้อยเราได้มาสองอันแล้วนะครับก็จะมี bandage แล้วก็มี med kit หนึ่งอันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะทำยังไงกันต่อนี่มาพอเราได้ bandage หรือ med kit ใช่ไหมพอเราได้มาแล้วนะครับให้เรานะครับเอามารักษานี่รักษาอะไรก่อนก็ได้นะครับรักษาขาก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมรักษาได้ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เหลือเขานะครับนี่เอา bandage มาแล้วก็รักษาเขา นี่ประมาณนี้นะครับก็ต่อกลับเข้าไปเรียบร้อยนะครับน้องฟื้นได้ยัง แบบนี้ ฟื้นแล้วครับทุกคนตื่นมาเป็นที่เรียบร้อยอ่าที่เหลือนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับนั่นก็คือเราต้องหาเนื้อครับหาเนื้อมาให้น้องกวางอย่างเช่นเนื้อกระต่ายเนื้อแบบหมาป่าอะไรเงี้ยแบบหามาเยอะๆเลยทุกคน นี่ให้กินให้หม่ำอ่าอะไรประมาณนี้ผมจำได้ว่าตรงเนี้ยไอ้ตรงที่เราไปช่วยเด็กอะทุกคนมันจะมีพวกเนื้อหมาป่านะครับหล่นอยู่เพียบเลยเราไม่ได้เก็บนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอามาจากตรงนั้นแล้วก็มาให้กวางกินกันถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้น่าจะมีเพียบเลยอ่านี่ห้าอันเก็บมาก่อนนะครับแล้วก็เอาไปให้กวางกินกันแล้วก็ที่กองไฟมีอยู่ประมาณอีก สองสาม อันนี่เก็บไปให้หมดเลยเอาไปป้อนน้องกวางแล้วก็เอาเนื้อป้อนน้องกวางไปเลยนะครับจนกว่าน้องกวางจะอิ่ม นี่ป้อนเข้าไป ป้อนเข้าไป ป้อนเข้าไป ยังไม่อิ่มอีกเหรอโอ้โหกินเยอะนะเนี่ย อุ้ยกินเยอะจังอะ อุ้ย ยังไม่อิ่มอีกโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตไปหาเพิ่มก่อนนะครับเดี๋ยวมานี่ได้มาเพิ่มอีกหน่อยนึง อ่ะเอามาป้อน หม่ำเข้าไป อิ่มแล้วยัง เฮ้ยอิ่มแล้วทุกคน น้องลุกแล้ว เออลุกยังเอาล้มลุกแล้วล้ม ลุกขึ้นมาสิ <laughs> ลุก ลุกไหวปะเนี่ยกินอีกไหม ไม่กินแล้วใช่ไหมไม่กินแล้ว น่าจะอิ่มแล้ว อุ้ยแล้วหมามาจากไหนเนี่ยอุ้ยอุ้ยหมามาจากไหนเพียบเลยอุ้ยอุ้ยจะตายอู้ โอเคพอกำจัดหมาป่าเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมนี่น้องกวางก็จะลุกขึ้นยืนแบบนี้นะครับเหมือนพยายามแบบดมกลิ่นอะไรสักอย่างเนี่ยเห็นไหม สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนะครับเราก็ต้องเอาเนี้ยให้น้องปุ๊บน้องก็จะได้เอามาดมกลิ่น พอน้องเอามาดมกลิ่นปุ๊บน้องก็จะแบบไปหานะครับต้นตอว่าเออเนี่ยใครทำร้ายน้องนี่ไปแล้วไปเราก็ตามไป นี่น้องไปแล้วฮะวิ่งไปแล้ว นู่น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 น้องกำลังวิ่งไปที่ถ้ำครับ นี่เห็นไหม น้องมาที่ถ้ำแล้วน้องก็จะมาสู้ต่ออุตส่าห์ช่วยมา อุตส่าห์ช่วยมาดูดิตัวเองยังบาดเจ็บอยู่เลยยังกลับมาสู้อีก โอ้โหตาแดงแล้วทุกคนกบหิวกบหิว รู้น้องเป็นกบจริงวะ <laughs> กบหิว <laughs> กบหิว กบหิวก็ไปสู้ แล้วชนะด้วยเหรอเนี่ยออกมาอย่างนี้คือชนะหรือแพ้ ไม่รู้ ชนะชนะหรือแพ้ไม่รู้กบหิว <laughs> โอเค เขาบอกว่ากวางนะครับแบบเหมือนแบบจำได้นะว่าเราแบบเออเป็นคนช่วยนะก็จะแบบมาช่วยเราในตอนแบบในตอนหลังๆเนาะ เพราะว่าคืนนี้มันจะมีพวกอ่าเคอร์ติสนะครับเคอร์ติสจะมาบุกแคมป์ไฟเรานะครับพองั้นนะครับคืนนี้เจ้ากวางตาแดงนะครับมันจะมาช่วยเราสู้นะทุกคนนี่มาแล้วครับทุกคนเคอร์ติสมันจะบุกเรานะครับคืนนี้แต่เราไม่กลัวเพราะว่าเรามีน้องกบหิวนะครับคอยช่วยเราอยู่มาเหอะบอกเลยว่าให้หมดนี่ไงกบหิวมาแล้วทุกคนกบหิวกบหิวมาช่วยแล้วนี่โดนโดนแน่โดนแน่โดนกบหิวแน่แล้วเฮ้ยกบหิวไหวปะเนี่ย เออโดนกบหิว เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออกบหิวตีกบหิว เออโดนกบหิวสวบอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลูก เอาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนี <laughs> วิ่งหนี <laughs> โดนกบหิวสวบเป็นไงล่ะ อือเรียบร้อยนะครับ กบหิวไปแล้วนะครับ เห็นไหมกบหิวมาช่วยเราโอ้โห น้องสำนึกบุญคุณ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับการเอากวางมาเป็นพวกนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ลองไปทำตามกันดูนะครับทำไม่ยากนะครับเห็นไหมผมใช้เวลาประมาณ สองสาม วันนะครับทำได้แล้วนะครับแป๊บเดียวเองนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ชูยะกันด้วยนะครับเอากวางมาเป็นพวกเราบอกเลยว่าเจ๋งมากๆนะครับเวลาแบบเราเล่นคนเดียวเนี่ยยิ่งเราเล่นคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่ากวางเนี่ยช่วยเราได้ดีมากๆเลยนะครับก็ไปลองทำตามกันดูได้เลยนะครับไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย